สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับในชั่วโมงของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษานะครับวันนี้นะครับในรายวิชาสุขศึกษาคุณครูก็จะพามาเรียนรู้นะครับทำความเข้าใจในโรคกากและโรคเกลื้อนนะครับซึ่งกากกับเกลื้อนนะครับมีความแตกต่างกัน นะครับมีอาการที่คล้ายกันก็จริงนะครับแต่ว่า ความแตกต่างนะครับระหว่างกากกับเกลื้อนมีอย่างไรนั้นเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ โรคกากโรคเกลื้อนก็คือนะครับโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา ติดต่อได้จากการสัมผัสโดยตรงนะครับและอาการที่ต่างกันดังนี้ อาการของโรคกากครับจะมีอาการคัน เป็นผื่นแดง มีรูปร่างคล้ายวงแหวน มีขอบเขตนะครับมีขอบเขตชัดเจน อันนี้คือเรื่องของโรคกากนะครับโรคเกลื้อนครับมีอาการคันในช่วงที่เหงื่อออกครับ มีรูปร่างเป็นวงกลมสีขาวจางๆอันนี้คือเกลื้อนนะครับความแตกต่างระหว่างกากกับเกลื้อนนะครับจะมีรูปร่างที่แตกต่างกัน วันนี้ครับการดูแลรักษานะครับในเรื่องของโรคกากเกลื้อนก็คือหนึ่งรักษาความสะอาดของร่างกายอย่างสม่ำเสมอครับมันอาบน้ำมันดูแลรักษาร่างกายของตนเองนะครับอย่างน้อยเราต้องอาบน้ำวันละกี่ครั้งครับนักเรียน วันละสองครั้งครับ ต่อมาครับตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอนะครับและหมั่นล้างมือให้สะอาด เพราะบางครั้งมือเราอาจจะสกปรกแล้วไปจับนะครับบริเวณที่มีอาการคัน หลังจากนั้นก็อาจจะเกิดติดเชื้อได้ นะครับต่อมาครับใช้ยาทาวันละ สองถึงสาม ครั้ง ถ้าหากนะครับเราเป็นโรคกากโรคเกลื้อนนะครับเราก็ใช้ยาทานะครับวันละ สองถึงสาม ครั้งโดยทาบริเวณที่เราเป็นและบริเวณที่ใกล้เคียงกันครับ แต่ถ้าหากเป็นมากๆนะครับเราควรไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจและรักษาในเรื่องของโรคกากโรคเกลื้อนต่อไปนะครับ หลักการป้องกันครับนักเรียน หลักการป้องกันนะครับอย่างเช่นเลยหนึ่งเลยครับเราควรอาบน้ำอย่างน้อยวันละกี่ครั้งเลยสองครั้งครับ เราควรอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราสะอาดหรือ อาบน้ำหลังจากที่เราทำกิจกรรม ที่มีเหงื่อออกมากๆนะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดร่างกายของเราให้สะอาดอยู่เสมอ สองครับใส่เสื้อผ้าที่ซักสะอาด ไม่อับชื้น ถ้าหากเราใส่เสื้อผ้าที่อับชื้นครับอาจจะเกิดโรคกากโรคเกลื้อนขึ้นได้ เพราะอะไรครับเพราะเสื้อผ้าที่ไม่อ่าที่มันยังอับชื้นอยู่นั้นนะครับมันอาจจะเกิดเชื้อราได้ ฉะนั้นแล้วเราต้องใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะครับ แล้วก็ไม่อับชื้น ต่อมาครับ หลังทำกิจกรรมนะครับ ที่มีเหงื่อออกมาก ให้เรารีบอาบน้ำในทันทีนะครับ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราสะอาด อันนี้คือหลักการป้องกันครับง่ายๆเลย วันนี้นะครับ คุณครูก็มีคำถามนะครับ ให้นักเรียน ตอบอยู่ทั้งหมดสามคำถามนะครับ ในเรื่องของโรคกลากโรคเกลื้อน โอเคครับ เราเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีครับ